กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งมื้อนี้ปีใหม่สิไปเอาของฝากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของฝากจากเอื้อยปีใหม่เนาะเอื้อยปีใหม่ฝากของมาแต่ทางไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยแท้ๆนี่แหละเนาะฝากมา แล้วก็ตอนนี้ฮักก็ขึ้นแต่ลำหน้าเนาะ ขึ้นแต่ลำหน้าก็สิออกไปเอาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องสิออกไปเอากับน้องอัน มื้อนี้ขึ้นแต่ลำหน้าก็ค่ำเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกไปเอาอยู่นอกอยู่ทางเข้าบ้านเนาะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านนะคะเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถเพิ่นผากมานำรถนะรถเพิ่นมาส่งฮอดทางเข้าหมู่บ้านเลยเนาะพี่น้องเฮาก็สิออกไปเอา ตอนแรกๆเนาะพี่น้องเฮาก็ขึ้นแต่ลำหน้า บรรยากาศตอนแลงๆ
เดี๋ยวมาจังใจเนาะสวัสดีพี่น้อง
ตะเว็นกำลังตกภูเนาะพี่น้องสิออกไปเอาของฝาก มาจังจ่ายมัน
อ่ะ
มาจังเอาเด้อ <laughs> ติดคาเหือไปก่อนมาจังเอาเนาะพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปกันเลย พี่แม่ลืมบอกว่าทางเขานาคามกับไกล ความไกลกับประมาณ2 กิโลเนาะพี่น้อง2 ดัก ขามเมื่อมา เพื่อนเนาะ
เข้ามาหอยแล้ววะ
เออเขาฝากไว้ปะ เออเดี๋ยวมาขอเฟซจะไหม
นี่อย่างไม่เห็นยัง
เอื้อยอันนั้นเราหาเฟซบ่เจอ ไปเนาะพ่อพี่น้อง บ่พากันปานใดก็ได้เพราะว่าเราฝากไว้
ฝากไว้บ่
เออ รถเพิ่นมาส่งของเพิ่นก็ฝากของไว้เนาะพ่อพี่น้องฝากไว้ เพื่อนแถวๆนั้นนั่นแหละแถวๆทางเขานะครับ เฮาก็ขี่รถออกไปเอาเนาะ
แล้วเขาว่าเขาหอใจ เขาว่า
นะครับน้องครับเว้าสับสนอยู่หน่อย
แล้วเขา คิดว่าบ้านน้องค้ามมันไกลนะบ้านเนี่ย
อ๋อ
น้องค้ามมันก็อยู่ฝุ่นใช่ไหมบ่ ไกลเข้าไปไกลเติบ
ไกลเลยเว้ย
แล้วเขาหอใจไง
หน้าแถวนี่เพิ่นก็เริ่มลำเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ลำเบิดแล้ว
กล้องซ้ำได้นี่ บ่ได้นอนก็ซ้ำเก่า
กล่องมันใหญ่ๆนึงเนาะพี่น้องมาฮอดแล้วเด้อ ปลา
แม่คือเก่า
เด่นๆเอาเมื่อใดอยู่เอาเมื่อใดอยู่ นี่เนาะพี่น้องรถเจ้าของรถเพิ่นมาเด้เนาะเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ฝากไว้หั้นนะเนาะพี่น้อง เพิ่นพาหั้นนะเจ้าของรถเพิ่นก็เลยฝากกล่องไว้ฝากกล่องไว้บ่นี่เนาะพี่น้องเห็นเด้ ซื้อกล่องฝากกะ คู่จอยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
คือโทรหาเบอร์อยู่
ลงหน้าคามแล้วก็ แม่พุย นี่เด้อพ่อพี่น้อง บ้านหน้าคามเมืองสนะสมบูรณ์เนาะ ผู้ฝากแกน นางโอซาพ่อแม่นางบ๊อบบี้
ครับ
เดี๋ยวกันเด้ออันแป๊บนึง
นักเติบ คือ
นักวะ หอมทุเรียนมีทุเรียนไหนนี่
เออ ข้อยก็สิได้สิว่าอยู่ดอกมันคือหอมเสียเดีย อู้หนักเลยตัวนี้
นักแต่ว่า
แต่แหละถ้าจะเอาขึ้นเนี่ย
เอาห้ามขืนก่อนตั้งค่าคำดีดาวะ
ดีแล้วทำกด มา
1 2 3
เดี๋ยวกัน
ฟาดนัก
พลาดหนักอดี
นักอันนี้เนาะ ไปนั่งได้อยู่ว่าสำนะ
หนักได้จัง
นั่งได้ปะ เที่ยงได้ปะเที่ยงได้
เดี๋ยวกัน
เออ
แจ้งนะ
ไปขอสิจับจะก็ขึ้นไปครับโดดบัดนี้
นักคือกล้อง เอามาเถื่อ เขาเอามาเอาเขาบ่ได้นักเนาะ
นักคือกัน
โอ้บ่นักสามีบ่นัก
บ่นักทำนี่วะ เดี๋ยวกันเด้ออันได้นั่งอยู่บ่
ได้นั่ง
โอเค ข่อยได้สิได้นั่งน้อยเดียว <laughs> ไป สตาร์ทรถอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวกันเด้ออัน นั่งบ่ไหลซ้ำ เออนั่งไหลอยู่
ไหนดูบ่ได้
ได้อยู่
ระวังตกเด้อ อย่ามานั่งบ่ได้
มาหาเด้อ
ว่าจับบ่มีอีกเนาะ
เฮ้อเออไปแล้วไปเนาะพี่น้องเมื่อบานเท่ากันเลย หอมทุเรียน เสียว ยันตกยันตกตอนนี้ คอยครับร้านเวลาหมองไรมีคุ้มแบบว่าอันนั้นเด้อ คอยลง ไปเนาะหอยพี่น้อง มากันเลย
ปวดหลังแต่ขับไม่ปวดแขนนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเหรอ
เออเสียวแบบว่ามันยันมันอันนี้นะยันตกคุ้มแล้วก็เพิงเพิงแบบนี้ อ่ะไหน
บ่ตกหรอครับภาษา
คอยครับปวดแขนบอกเด้อเปลี่ยนกันครับอะไรกันปวดแขน กล่องมันใหญ่ หอด ท่าเหือแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิลงนี้เด้อ
ย่ออะไรวะ
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวก่อน
ทำอยู่
บง
หนักเติบ
เอ๊ะ ไปเอารถไปไว้ไป เดี๋ยวถาน้องอันเอารถไปไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แต่ห้ามลงอีกเทื่อหนึ่งห้ามลงทั้งท่า ทั้งท่าหันเด้อ ไปห้ามลงเนาะพี่น้อง เอารถไปไว้แต่ก็ห้ามกล่องลง นักหวาน <laughs> นักเป็นนักเนาะพี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยวกันปงก่อน ไปอยู่ข้างหน้าไปปวดมือเปลี่ยนเบื้องกัน ไป ลงนี่ก็ได้ ทาเหือมากะขาเมื่อเนาะพี่น้อง กล่องล่างมักใหญ่ๆเทียบใส่กับโตคน
หนักเป็นหนักเนาะ
หนักประมาณจักโลอัน
แต่ว่าประมาณ ส่ำหัวกระสอบข้าวหรือหนักกว่า
บ่ซ้ำก็สอบข่าวดอก
ก็ประมาณ
20กว่าโล20ปลาย บ่30
30หรือ20 30
20ปลาย30นี่แหละ ประมาณ
ถ้าว่าบ่หนักส่ำกระสอบข้าว
กระสอบเขาประมาณเท่าไหร่30กว่าเนาะ40เนาะ
อื้อ
สอบเขานี่ก็ประมาณ3 20กว่า ตอนนี้ก็เหือมาแล้วเนาะพี่น้องมืดแล้วเริ่มเห็น เริ่มมืดแล้วแนมอิหยังก็บ่อยากเห็นปานใด
กราบสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ
กะทำไมดูพี่น้องเมื่อชิงชูคน
แล้วก็มื้อนี้เฮาได้ของกล่องของฝากจาก FC พังไทยกะ พี่อารีเนาะเราฝากมาให้เนาะ เราฝากมาอิหยังมาให้ได้มันจักมันมีหยังแหน่เฮาก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮามาเปิดกันเลยเนาะ
เดี๋ยวกันเลยเพื่อสียังหรือบอก
เปิดสองคนกับน้องนิวมื้อนี้
เปิดไป
แล้วก็ลืมขอบคุณเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมาให้เนาะจักมันมีหยังแหน่แหละ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อใครข้าพาของให้
เอามีดตัดหั้นนะกับนิ้วตัด
น้องนิวหาแฮงดีใจมากเบิ่งน่ะ
ตาจะเก่งค่ะ
นิ้วจะบ่แกะก็ได้ นิ้ว
นิ้วบ่แก้ก็ได้ละเออสิแก้
บ่แกะก็ได้เจ้าฮะ
เห็นนะลูกลูกนี่
ไปจ่อยลูกเจ้า
โอ๊ย เอานี่ก่อน
แค่เข้าผัก
แกทำมันก็ได้ว่า
เย้ พี่กองพี่เกิ
เอา แก้ทั้งหมด
ง
แกะทางขางมัน แกะให้มันอ้อมก่อน
โอ้กินหมกทุเรียนนะขอกินหมกทุเรียนเนี่ย
เดี๋ยวมียังนี่นิว
กินหมกทุเรียน
มีแบบเรียกมา
โอเค นี่หมกทุเรียน
หอมแล้วหอมแล้ว
หมกทุเรียน หมกทุเรียนทำไมใจ
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง
ป้า หอมจังเลย
หอมจริงๆ
ป้า
หอมหมาว่าเยอะลูก
เลย
ว่าหอมแท้ ของโปรด
หอมหอมจุ๊บจุ๊บ
ว้า
ป้า
ว
ป้าเธอ มีปลาเอียงวะนี่ปลาเอียงเดี๋ยวจ่อย
ปลาดินมาเห็นไหม
ปลาดินมาเนาะปลาดินมา
ยังนี่แม่
มี
ขนม
ทุเรียนเว้ย
เรียบเว้ย
หอมหอมมีป้ามีขึ้นมาลายแท้ มี กินเบิร์ดดูบ่ได้
น้องนิวอย่าบังกล้องล่ะเอ้ยจ้อย
มีทุเรียนสองหมาก สองหมากนี่บริห่อ
มีปลาแดกน้ำ ป้า
ค่อยๆเอาขึ้นมาก็ได้ มันหลายอย่าง
นี่ทุเรียนเป็นห่อ
ป้าตัวดีซุกระเบิดจอย
นี่ ฟังให้ลูก
ป้าจะมีคิ้วเนาะหอมได้เนาะ
ค่อยๆเอาขึ้นมาแต่ละอย่างว่ามันมี
นี่
บักทุเรียนหน่อย
อิหยัง
นี่ทุเรียนสองหมากอยู่เทิงมันสวย
เอา
แม่
ออกก่อนสิล่ะ
อันนี้มันเป็นอ่ะมันจะเรียกมันเป็น ยังปะพี่ ยังมาเป็น
นับออกก็ลูกนับออกก่อน
เดี๋ยวพาเอาคนออกมา
เหนียวเอ้ย เหนียว
เดี๋ยวพา
ที่ละอย่างว่ามันมีหยังหั้นนะ
นี่หมักทุเรียนของโปรด
เกิดชิคกี้พายเป็นเกลือ
ป้า
เอากินก็
ว่าเธอเรียน
สองหมาก
ต้องหมากเลยเนาะ
สองหมาก
จักหมากป่ะป้า
หกหมากเจ็ดหมาก
ป้า
แบบนี้
ขอบคุณขอบใจได้เด้อ ได้กินหมักทุเรียน
ไป สองสี่ห้าหมากอันนี้มีแต่ทุเรียนมันจังหนัก
ป้า ป้ามีแต่ทุเรียนพี่น้องเอ
ยังหัว
สองหมากค่ะมันสุกแต่สองหมากเพิ่งถึง
้ย ขอบคุณพี่อาดีได้ๆเด้อที่ฝากมาให้
ว่าทางนี้แกกินนี่ก็เจ้าลูกเจ้า
โอ้จนเป็นเหือ แบบนี้
ซุปนี้มันบ่ทันได้สุกบ่พี่
สุไรละกินไหนนี่ค่ะ
ซุปสองหมากเพิ่งถึงนี่หมากนี่หมาก
ก็ซื้อฝาไปนี่บ่ บ้าจังหมากไอ้จ้อย
แต่มาทุเรียน
บ้าปลาแดกแล้วก็ผากมากเนาะ มีปลาแดกมีแต่ทุเรียนดวนๆป้า
เรียนนะ ฉันบ่ค่อยไปเอานักเป็นหนัก
หนักหน่อย
คุ้มค่านะนักก็ได้ทุเรียนนี่
ป้าเอาหน่อยแห้งหน่อยใหญ่
ป้า
ป้า
ตามสิกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นเฮามักทุเรียนมาจากเพิ่นก็เด้อฝากมาให้เฮาเนาะ
ก็ได้สุก บ่พาเบิ่งมาตะลุง
โอ้
ยังดิบยังดิบน้อยเขียว
บ้าพี่น้องเอ้ยออกทุเรียน สี่หน่วยห้าหน่วยแล้วก็จะเอาออกตัวนั้นจังหน่วยเลย
หกหน่วยรวมเบิดทำไม
ป้าเออตัวหน่วยนี่
เอาสองสี่หกเจ็ดหน่วย
เห็นอยู่บ่
ป้า
ออกจากกล้องมัน
ที่สิ
นิ้วออกติล่ะ
ออกลูกห้ายังลูก
นิ้วยับออกนั่นล่ะ
หน่วยใหญ่ก็มูดูดิป้า ใหญ่ก็หัว
โอ้ตัวนี้เป็นอิหยังอะจ๊ะ
เนี่ยตัวนี้พันเจาะพันเจาะบ่ ว้าคันเจาะมาแม่นว่าอัน
คันจองวะ
ได้ค่ะ
แม่นหั้นแหละ
เออขั้นจอกนั่นนี่ไอ้จอย
แม่นใช่ไหม
เราคิดว่าเอียง
เออคันเจาะมาดี
ว่าขั้นจอกกับผักมาให้เนาะ ต้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ดีใจโคตรดีใจด้วยเนาะ
แม่
ได้
แม่
เอาเขาขึ้นในจอยมันคือเรียนตัวได้ปาดได้
มันเอาทุเรียนกับป้าไว้นี่เอาออกจากล่าง
มี
มีหยังแหน่ มีสอง
ลุง
มีเอียงบ่มีเพชรบ่
ได้
มีธรรมดาจักมีหยังข้อยก็บ่รู้
แม่ไข่เพื่อลูกเมียก่อน
สองถุง
เมียกลัว
สามถุงมีอัน ปลาแดก ป้าปลาแดกเราเห็นพอเข้ามากินสมมาจาก เอามาจัดนักจัดเต็ม มีอันนี้น้ำนี่อิหยังว่าเออจอยนี่ บ่จักซื้อมา
อิหยัง
อีช่างว่ะ อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นประตู
เบิ่ง มีผ้า
มีปลาน้ำปลาดิดมาเนาะ
แม่นบ่ปลาอิหยังเอ่ยจ้ะ
เป็น
ปลาดินมา
ชื่อมันคือ
ใช้กับจอยบักทุเรียนที่อันน่ะขอสิปาดได้วันนี้
เบิ่งมาคือซุกมาคือซุก
นับเบิ่งมีจักหมาก
หนึ่ง
บ่เข้าก็ได้นะทุเรียนข้อยว่า
โอ
นับโลด
้
เรียนบ่เอาเขาเราไม่จะเอาล่างมันเปียกนะ
เอาออกเนาะ
บ่เอาเขาดอกเรียนหัน ล่างก่อนเสร็จก่อนมันเปียกบอกมันจะเอากองเขา
สอง
มีจักหมากทุเรียน
มันบอก
สาม
ปีทั้งหลัง
สี่ โอ้ หาหน่วย
ปีทั้งหลัง
ใช้กับจอจะมาเจ็ด หกหน่วย หนึ่งสองกับน้ำหกว่ะ หกหน่วยใช้จะมาเจ็ด ตัวนี้ก็เอาออกเนาะมันด้านเปียกเนาะ
โอ้อันนั้นเด้แน่อันนี้
อันนี้เจ็ดหน่วย
ถ้าเขาเองก็ดื้อ
ว่าเอาออก
เออเจ็ดหน่วย ออกด้วยซะนี่
ว่าทุเรียน
เออ ออกซะบนะจะเอาเขาขึ้นเนาะ เออแล้วก็ผักมาลายใส่ ป้าขันเจาะ
เสร็จล่างหันเสร็จล่างเก็บขึ้นมีเขา
ขันเจาะป้าบริผู้ละอันผู้ละอันเนาะ ป้าจากอันดิ เป็นสะสีเป็นสะเอา
นี่ก็จะ
ป้า
แบ่งให้ประมาณง่าย
แล้วก็จะมาพาตัวเดียนเนาะพี่น้องเนาะ แจ็คสิพาเป็นมาเป็นแหละ ไปพาว่าเป็นปานใดนะ โอ้ย
จับหัวมันแล้วก็จิกลง ผ่าลงแต่เบื้องหัวมัน ระวังเด้อผ่าให้มันถึกอันนั้นมันเด้อ
อืม อ้าวปาดจังไงวะ อ่ะ โอ้ถือบวนมาจากโอ้
บ่ถืก
บ่ถือซื้อเว้ย
ให้ได้แงะออกมา
บ่เคยปาดอันนี้จักเทื่อพี่น้องเลย มีแต่ เอามากับพวก ปีใหม่อ่ะสุกอยู่บ่วะ ปีใหม่บ่สุกคน
ลองปาดเบิ่ง
บ่ปาดมาคือกูว่าเอาเสือ
คนละหมากก็จะเว้าบ่นี่
มันหนากูบ่เอา
คือบ่ปาดหมากดูใจเว้า ย้านมันบ่สุก
มาเบิ่งมาหาจอยสุกบ่เด้อบ่สุก บ่สุก
ถ้าสุกมันก็
บ่สุกพอดีนะ
อะเด้ว
คงบ่เสือกกูเนาะ
แต่เสียดาย
ไปเสียดายหยัง ปานไว้หั้นแหละ
ปาดหน่อยใหม่บ่
สุกสุกมึงมาเบิ่งแตะกู
ปาดหน่อยใหม่พี่น้องเอ้ยหน่อยนี่
มันบางอย่างมันบ่สุกเนาะ
หน่วยบางอย่างมันบ่สุกข่อยคิดข่อยเห็นมันเดืองข่อยคิดว่ามันสิสุก ข่อยบ่จักคือ
เฮ้ยยาวเสือให้ได้เว้ย เสือ เสือไปตุ่ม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  เสือท่านจะทีมนะ
ครับ
เสือ มันเสือตุ ตุ
พี่น้องเอ้ยจนเหือแตกเพื่อสิได้น้อยเนาะเพื่อสิได้งามเนาะ
เพื่อจะได้กินเนื้อหรือบ่ปลาหนูกินเองข่อย
อ่า อ่าพี่เจ้า
ให้ของกู
ทุเรียนอิหยังวะเนาะ
นี่ยังอยากแข็งๆเลยจอยเด้อบ้านแนวมันกินแนวนี้
เออมัน แนวมันกรอบนอกนุ่มใน
แม่กินนะ
อืม
โมยังเอากูก็ไม่บอก
อืม
เดี๋ยวจอยเป่าจานมึงค่ะ
แม่เอาก็ไม่บอก มาแม่
เออสิให้ดอก
เป็นที่บัว
ปากกลางเม็ด
กลางเม็ดได้ครึ่งเม็ดออกมา
เออเครื่อง
แบบเนาะ ตัวบัวบักง่ายๆพี่น้องเอ้ยหาปลาบ่เป็น
มีพระเขาใช่
แล้วกระปอกแดดแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยจนเมื่อย เบิ่งขอสิกินก่อน กินตัวนี้แหละขอมากไปเลย ขาดแซ่บไม่เอาขอมากสับเนาะ ง่ายหน่อยๆนะ น้องนิ้วกับขึ้นไปทั้งเพื่อนเอินมาบ่มาตับ
เดี๋ยวป้าไว้ให้พวกเขากินเนาะเบิ่น
มึงป้าพวกผู้จอยอีเมปีใหม่แล้วก็น้องนิ้ว แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณขอบใจพี่อาดีเนาะที่ผากบักทุเรียนแล้วก็ของที่มาให้บ๊อบบี้เด้อแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ๊อบบี้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย